สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่าชาวเขาหินซ้อน ดิฉันรัตดาเกียรติเจริญ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ ศูนย์เรียนรู้วิถีพอเพียงค่ะ หรือเรียกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ ทราบมาว่าที่แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่มีการเพาะเห็ดฟางในนาข้าว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ เชิญค่ะ น้องแมนคะที่มาที่ไปของการเพาะเห็ดฟางในนาข้าวเป็นยังไงคะ
ก็คือด้วยความที่เราเริ่มทำเห็ดฟางเนี่ยมาจากตรงที่ว่าเห็ดฟางเนี่ยในประเทศไทยถือว่าเป็นเห็ดฟางที่ ทำไม่ยากใช้ระยะเวลา ในการทำสั้นด้วย แล้วก็ราคาเนี่ยสูงมากนะนอกจากนั้นสามารถเพาะได้ตลอดทั้งปีอีกด้วยนะซึ่งการทำเห็ดฟางเนี่ยเราถือว่าเป็นการประยุกต์ใช้วัสดุที่เหลือใช้จากการกิจกรรมการเกษตรในแปลงของเราเนี่ยมาเป็นการลดต้นทุนในการทำเห็ดฟางครับผม
ค่ะเดี๋ยวน้องแมนรบกวนช่วยแนะนำสูตรในการเพาะเห็ดฟางในนาข้าวให้หน่อยนะคะ
ได้ครับก็คือสูตรที่เราทำเนี่ยเราจะเน้นปรับปรุงให้เข้ากับสภาพพื้นที่แปลงของเราด้วยเพราะว่าแปลงของเราเนี่ยมีลักษณะที่เป็นดินทรายเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นเราก็เลยจะมีการยกแปลงขึ้นนะฮะแล้วก็มีการทำร่องให้สามารถปล่อยน้ำเลี้ยงเห็ดได้เพราะว่าเห็ดต้องการน้ำอากาศความชื้นที่สูงนะฮะเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มากเพียงพอ
ค่ะพี่อยากทราบงบประมาณในการทำอะค่ะไม่ทราบว่าต้องใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะไหมคะ
ก็ในงบประมาณที่เราทำจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะซึ่งกำไรหรือผลตอบแทนเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ 3-4 เท่าประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทเพราะว่าวัสดุที่เราใช้จะมีกากมันสำปะหลังปูนขาวกากน้ำตาลนะฮะแล้วก็เป็นปุ๋ยยูเรียปุ๋ยคอกนะฮะแล้วก็จะมีแค่เชื้อเห็ดฟางแล้วก็พลาสติกคลุมแปลงแค่นั้นเองนะฮะ
อ๋อ เหรอคะค่ะน้องแมนแล้วไม่ทราบว่ามีประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็คือประโยชน์ของการทำเห็ดฟางที่เราทำก็คือ1เป็นอาชีพเสริมที่ช่วยสร้างรายได้นอกจากการทำการเกษตรปกติแล้วก็จะเป็นการใช้ประโยชน์ที่ดินเนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพได้มากที่สุดด้วยเพราะว่าวัสดุที่เราเหลือใช้เนี่ยเราก็สามารถไถกลบเป็นปุ๋ยปรับปรุงบำรุงดินได้อีกด้วยครับ
และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ ในยุค New Normal พี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องแมนนะคะ ที่มาให้ความรู้กับทุกท่านในวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว ท่านสามารถติดตามเรื่องเล่าชาวเขาหินซ้อนได้ใหม่ใน EP หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ